สวัสดี สวัสดีจ้าแฟนยอดรัก ทุกคนทุกท่าน วันนี้เรามาจะดูยอดรักช่วงบ่ายๆกับเราเอ้าครับ ยอดรักของเรา มีช่วงบ่ายๆรูปหล่อมาก หมดแล้วครับก่อน เดี๋ยว ต้องเอาอ้อยเขาก่อน เอาครับ ครับก่อน สวยๆ ช่วงบ่ายนี้อากาศร้อน นิดนึง เมื่อเช้าก็อัปเดตไปแล้วอาการก็ดีขึ้น ขาก็เริ่มหายบวมแล้ว รูปหล่อมาก เอาไปพอแล้ว ครับ หล่อมาก ความรอต้องยกให้เขา ยอดรัก อันนี้ก็ ควานของยอดรักมา ครับ ครับ เดี๋ยวโยนสับปะรดให้เขาก่อน สับปะรดหมดแล้วนี่ย่อไอ้โอง จะกินไหมนี่ ฮะ มันจะกินไหมนี่อย่างนี้นี่ แล้วก็จะไปเอาสับปะรด ไปเอาอ้อยเอาหญ้า วันนี้ ควานหง อนาคตควาน ตัวน้อย เขามา
โรงเรียนมาโรงเรียนเพื่อนมากมาย
หารายได้วันเสาร์อาทิตย์ นี่ของพายยอดรัก ของควานน้อยเขามา ควานหง ตะขอ นี่ลูกสาว อนาคตคนตัดหญ้าให้
อย่าไม่ทำไร
อนาคตก็ตัดหญ้าให้กับพายยอดรัก ลูกสาวเขา
มาโรงเรียน
ตะขอ
มันเดิม มาโรงเรียนเพื่อนนักไปเงา
นี่แหละ
จะตายอยู่บ้าน
นี่ควานตัวน้อย วันนี้วันอะไร
เที่ยวหน้าโรงเรียนเพื่อนเยอะแยะอยู่บ้านเดิม
มาดูควานร้องเพลงควานตัวน้อย
มาโรงเรียนที่เพื่อนบอกว่าเหงาจะตายอยู่บ้าน
อนาคตควานยอดรักนี่แหละครับ
คน
คนนี้ วันนี้วันอะไรครับ
มาโรงเรียนมีเพื่อนเยอะแยะอยู่บ้านเหมือนเดิม มา คนขับรถเตาไฟค่ะ
วันนี้วันอะไร ฝากช่องยอดรักได้ไหมนี่
ดืด
ฮะ
จนไฟฟ้าแล้ว
ฝากช่องยอดรักได้ไหม
วันนี้ว่าอะไรสิน้อย
ยึดจน
วันนี้ว่าอะไรสิน้อย บอกลูกพ่อว่าวันนี้ว่าอะไร
คุณไฟไฟแล้วจนไฟฟ้าแล้ว
วันนี้วันอะไร ฮะ นี่คือโสมหน้า ของเจ้าของ
จน
อนาคต
จบ
ควานช้าง พายยอดรัก รูปหล่อมากเนี่ย
ทำตาโรงเรียนไปเพื่อนมากมายหนูเมื่อตายบ้านคนเดียวเชื่อไปเชื่อมาโรงเรียนเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวจะจีบวันนี้เดิม มาโรงเรียน นัก
นี่เขาถือตะขอ
เราตายบ้านคนเดียว
แต่เล็กเลย
เชื่อ แม่จ๋าช่วยดูด้วยหนึ่งดีผู้จะไปลังวะลงมาเธอจะมาเก็บจงไว้หอมอยากเป็นน้อง
รอ มาดูพายยอดรักกันต่อ และเสาร์อาทิตย์เขาหยุดเขาจะมา เอานี้มาวาง มาดูแลพายยอดรัก เสาร์อาทิตย์ ยอดรักก็ กินสับปะรดกินนะ สับปะรดก็หมดแล้วหญ้าก็หมด เดี๋ยวเขาจะไปตัด มาให้ คลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ ช่องพายยอดรักด้วยนะครับ สวัสดีครับ